สวัสดียามมื้อแลงเฮือนน้อยจารย์หลอยพี่น้องครับ มื้อนี้มาเก็บของเก็บหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ สิออกเดินทางมื้ออื่นนะครับ เก็บของเก็บหยังเตรียมถังน้ำแข็งขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ มื้ออื่นสิออกเดินทางนะครับ กลับขอนแก่นนะครับ เข้าสำนักงานหนูพานวิเศษศิลป์ แล้วก็ไปบ้านโต้นนะครับ สิเอาจิโปมเมือนำ จิโปม ปลาแดกบอง ปลาแดกตอน หนังเค็มนะครับ สิเอาเมือนำนะครับพี่น้อง เอาแบบใส่ขี้แล้ว แล้วก็แบบบ่ใส่ขี้ก็มีมานำนะครับพี่น้องเนาะ เอา บาดนี้สิพาไปเบิ่งงัว งัวอยู่นี่ละ นี่ครับนี่ เลี้ยงไว้อยู่นี่ งัวบักเชฟใหม่นะครับ ว่าเพิ่นจะขาย เห็นจารย์หลอยขายงัวไปหลายตัวแล้ว เพิ่นก็เลยว่าจะขายนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวก่อนเด้อนะครับ เตรียมกล้องน้อยว่าสิไปถ่ายนำซะเด้อเดี๋ยวนี้ เนี่ยอยู่ข้างเฮือนน้อยจารย์หลอย กาแฟไป กาแฟมา มาเบิ่งงัวมา บักกาแฟนะครับ นี่ ย่างลัดเข้ามานี่ก็เห็นละงัวเชฟใหม่ งัวสองตัว สองแม่ลูกนะครับ นี่เพิ่นจะขาย เดี๋ยวสิกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ หม่องนี้เขาเจ้าขุดมันออกแล้ว ก็เลยมีหม่องเลี้ยงงัว นี่ครับ นี่สองตัวนี่ แนมไปเห็นแล้วนะครับ ยกมาผูกไว้ข้างเฮือนจารย์หลอยนี่ล่ะ งัวสองตัวบักเชฟใหม่ว่าลงขายให้ข่อยแน่ เทื่อได้ขายว่าซั่นเพิ่นว่า คันบ่ได้ขายก็เอาไปขายตลาด <laughs> ช่วงนี้คนอึดเงินพี่น้อง ธรรมดาละ เพิ่นว่าสองตัวเพิ่นจะขายอยู่ 16,000 นะครับ มันงาม งัวงามนะครับ แต่ว่าราคามันก็พอฟังอยู่เด้ เพราะมันเป็นงัวงามนะครับ 16,000 เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องมา เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งก่อน นี่พี่น้องกลับกล้องให้เบิ่งแล้ว ตัวละ 16,000 โอ้ โคมละ 16,000 บ่เป็นตัวเด้ สองตัว สองแม่ลูกนะครับ 16,000 นี่ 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 สองแม่ลูกนี่ อะมอ อะมอ ลูกก็เป็นลูกเถิกนะครับ ลูกเถิกตัวลูกเพิ่นนั่น ตัวนั้น นี่แม่เพิ่น มาแล้วเนาะ ผูกไว้แต่เช้าละล่ะ เพิ่นว่าคันว่างมาถ่ายคลิปลงให้แหน่ เทื่อมีพี่น้องทางใกล้ ผู้เพิ่นอยากได้งัวนะครับ อำเภอเขมราฐ อำเภอชานุมาน อำเภอดอนตาล อำเภอปทุมราช อำเภอตระการนะครับ เทื่อมีคนอยากได้งัวนะครับ นี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับ งัวสูงงัวใหญ่ นี่ลูกมันมาแล้วนี่ เพิ่นว่าลงให้แหน่ เพิ่นจะขาย 16,000 นะครับ เนี่ย 16 งัวสองแม่ลูก โอ้ ตัวดำนั้นบ่เข้าไฮ่เขาบ่หั่น ตัวพุ่นบ่ บ่แม่นตัวนี้บ่ โอ้ พุ่น ตัวพุ่นเนาะ โอ้ ผิดตัวละพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ผิดตัวละ พ่อใหญ่แปะละตัวพุ่นว่าซั่น อยู่ข้างป่ามันพุ่น โอ้ โคมนั่น โคมนั่น นึกว่าเป็นโคมนี่ซั่นติ <laughs> งัวผู้ใดซั่นนี่ ไปเบิ่งตัวนั้น พู้น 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 อยู่ริมป่าพู้น แม่นบ่ สองแม่ลูกบ่ เฮียงกันอยู่หั่น เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้อง งัวคู่ละ โคมละ แล้วแต่ผู้เอิ้น ผู้ลางคนก็เอิ้นว่าเป็นโคม ผู้ลางคนก็เอิ้นเป็นคู่นะครับ เชฟใหม่เพิ่นอยากขาย คนละตัว ตัวนี้ <laughs> ตัวนั้นงัวพ่อใหญ่แปะ พี่ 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 16,000 16,000 นำมาเบิ่งดู งัวงามของบักเชฟใหม่เพิ่น คันแม่นว่าซั่นก็สิได้ไปขายนำตลาดนัดโคกระบือ แต่ว่าตอนนี้เอามาผูกไว้นำหมู่นี่ก็เลยว่าให้มาถ่ายคลิปให้แหน่ว่าซั่น เนี่ยมาผูกไว้ข้างเฮือนจารย์ลอยนี่ ใต้เฮือนจารย์ลอยนี่ แนมไปเห็นเฮือนอยู่พุ้น ย่างไปเรื่อยๆ ในฮอดน้ำโขงมับพุ้นนะพี่น้องพุ้น โอ้ เขาเจ้าขุดมันออก ย่างไปเรื่อยๆ ฮอดแม่น้ำโขงมับพุ้นนี่ มันมาไกลแท้ล่ะ โอ้ย โอ้ย ไกลโพดเพื่อสิมาฮอด ย่างมาจนขาซื่อบ่ล่ะ นี่แม่กับลูกผูกจองกันไว้อยู่นี่ ลูกเป็นงัวเถิกนะครับ แม่ก็สีแดงดีนะครับ งัวก็บ่ทันแก่บ่ทันได้ปานใดดอกพี่น้อง นี่นะครับ เอา โอ้ย นั่งเซาเมื่อยก่อนเด้อ กินหญ้าดีครับ ตัวน้อยๆ เนี่ย บักเถิกน้อยเนี่ย หนอกสั้นจอก่อสีแดงเข้มเลยนะครับ สีแดงเข้มงามคักนะครับ หูตกเตเสะ แม่มันก็หูตกเตเสะคือกัน พุ้นน่ะ นะครับ ผูกมัดกันไว้ทั้งแม่ทั้งลูก เล็มหญ้า สูงนะครับ สูงใหญ่นะครับ 16 นี่พอซื้อ คันแม่นสมัยตะกี้บ่ได้ครับ คู่นี่ตกไป 30,000 กว่า คันเว้าถึงว่าสมัยตะกี้เนาะ ซุมื้องัวมันลง ราคามันบ่ดีก็นี่ละ ประมาณนี่ละ 15 16 แต่ว่าหม่องเพิ่นจะขาย เพิ่นจะขาย 16 หรือว่า 16,000 นะครับ หม่องเพิ่นสิขายเด้อนะครับ นี่คือตัวนี้ละ ว่างั้นบ่แม่นคนละตัว ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ นี่นะครับ งัวของบักเชฟใหม่ งัวหลานจารย์ลอยนี่ละนะครับ ขายให้เพิ่น ถ้ามีพี่น้องอยากได้บอกแหน่เด้อครับ งัวสองแม่ลูก ขายอยู่ 16,000 นะครับ นี่วนมาหากันละสองแม่ลูก <laughs> ว่า มานี่มา บักแดง บักแดง มอ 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 โอ้ เป็นตาฮักขนาดเลยพี่น้อง งัวเถิกน้อยตัวนี้ งามนะครับ หุ่นดีนะครับ ทรงสวย สองตัวนี้นะครับ เชฟใหม่เพิ่นอยากได้ 16,000 กินหญ้าก็ดีดี <coughs> สีแดงงามขนาดเลย โอ้ย ฮ้อน ย่างมาเพื่อสิฮอดพี่น้อง งวกก็เบิ่งดู งวกมาถ่ายรูปงามดูนี่ มาถ่ายรูปเบิ่งดู ให้พี่น้องเบิ่งนำกันดูนี่ เบิ่งดู พุ้นน่ะ โอ้ย สีสัน งัวสองแม่ลูก พอซื้ออยู่ดอกพี่น้อง แต่เว้าถึงว่าราคางัวมันก็บ่ขึ้นบ่ลงเนาะ ตอนนี้มันก็มีแต่ลง เว้าถึงว่าจักหน่อยก็เกี่ยวข้าวแล้ว มันสิแพงว่าจักนะครับ เอา ผู้ใดที่ต้องการอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เน้นเป็นงัวเลี้ยงเด้อ ตัวนั้นเป็นงัวเลี้ยงนะครับ ออกแม่แพร่ลูกนะครับ สีนี่บ่ต้องห่วงครับ แดงเข้มเลยนะครับ โค้งสูงใหญ่นะครับ เพียงคออาจารย์หลอยพุ้นละนะครับ อาจารย์หลอยก็สูงเติบนะครับ นี่ งัวกำลังลูกหนึ่งลูกสองนี่ละ แม่มันก็ดี นี่ครับ ลูกเถิกเพิ่น งามงามตัว เถิกน้อย เนี่ย กินหญ้าก็เก่งนะครับ พุ้นนะ โอ้ย สะออน สะออน เอา ผู้ใดสนใจทักมาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หลอยก็สิได้กลับขอนแก่น ก็สิเอาเบอร์โทรนี่ละ เอาไว้ใต้คลิปนี่ละ โทรมา คันแม่นผู้ใดสนใจก็สิเอาเบอร์โทรให้หลานนะครับ ให้บักเชฟใหม่ อาจารย์หลอยก็ งัวอาจารย์หลอยก็ขายออกไปแล้วล่ะนะครับ เพิ่นเห็นได้ขายงัว เพิ่นก็เลยอยากขายนำนะครับ ก็เลยว่า เอา เดี๋ยวสิลงคลิปให้เทื่อพี่น้องเพิ่นถามไถ่มานะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ โอ้ย ฮ้อน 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 ของผู้ใดตัวนั้น โอ้ อีกแม่สาว อีแม่สาวเพิ่นนั่น <laughs> เอา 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 จะมีคนโทรมา สิบอก ฝากพี่น้องเฮานี่ละนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่งัวสองแม่ลูกนี่ เอา ฝากนะพี่น้อง ฝากเด้อ ไป มื้ออื่นกลับขอนแก่นจวด